วันนี้กับผมวันนี้สนามบ้านทุ่งหรือว่าราวบ้านทุ่งนะครับบัตร220 บาทวันนี้ เห็นเจ้าเด็กก็คือ บังยามันเจ้าจ๋ามาวันนี้เจ้าจ๋าแล้วก็ขายนู ขายกอบัญชีครับซิปโป้มากัน ซิปโป้เซตกับบัง ฮัสซันบังฮัสซันเซตกับเจปิงก็มานะครับ โกกิต สวัสดีครับ เดี๋ยวมาติดตามมัน อันนี้ขายกอบัญชีวันนี้ซิปโป้มาด้วยมาแลกผลงานกัน เริ่มแล้วนะครับยกขัดยกเรก ยกขัดยกเรก กันเดียว7 ดอก 9จริงเลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษโบนัสรับโบนัสด้วย ของเจปิงครับเจปิง
3 4ไปเร็ว
พัดเค้กได้ดอกเดียวครับผม ซิปโป้กับตอนนี้ซิปโป้ โอเคนะครับยกขัดเสร็จไปแล้วนกทั้งหมด46นกเข้าไป29นกเดียวมาติดตามยกจริงกันเลย เลกันยาวๆเลกันทุกตัว ริกบวกนะครับแล้วก็โบนัสรองกันจริง7 ดอกครับกาสมัครคืนตุ้นขึ้นตุ้น ถึงแต่ริกได้ตังค์เลยไหม
ได้ตังค์ครับผม
ริกได้ตังค์
ตัวแรกได้ตังค์คือจุดลบกัน
ตัวเดียวนะครับเอาตัวเดียว
บน
หยิบบัตรเลยนะครับตัวนี้
เบอร์3
เบอร์3ตัวเล็กนะครับเจ้ายอด
บังเล็กไปไหนบังเล็ก
มาครับ หนึ่งมาครับ ยอด
ไปทางนี้เป็นไทย
สองมาครับเปลี่ยนขวา
บังเล็กตุกตี้เก๋
นับสาม
ตุกตี้เก๋ไปตาย
เอาตัวต่อไป
ไปนี่มา
สอง
เก๋ลงล้างกูขึ้นบน
สามสี่
สี่ดอกกับมือ
สี่ดอกครับ
ก้อน
หนึ่ง
ไม่ได้เจียนอก
อย่างดอกนะครับ สองดอกครับ ตัวต่อไปครับ เริ่ม
เต็ม เดี๋ยวกัน
หนึ่งลงมาเรื่อยๆๆ
ๆตามดอกอ่ะ
สอง ตามมาเรื่อยๆ
ตามดอกตาม
โอ้ยมูดรองยับอยู่อยาก
หนึ่งไปสองไปเร็ว
เอาเค้กมาเค้กเร็วรัดเค้กนะครับเค้ก สอง เค้ก
เฮ้ย มันไม่เป็นเบิ้ลเลยสามสี่ เดี๋ยว
สามดอกกับรัดเค้กสามดอกเอาตัวต่อไป เดี๋ยวครับ ทอง
สาม
สามดอกครับ
สามดอกกับมือครับ
เจ้าจ๋าครับเจ้าจ๋า หนึ่งมาครับสอง สาม สามดอกครับตัวต่อไปครับ หนึ่งมาครับสอง
สามสี่
สามสี่
สองคู่
ห้าดอก
ห้าดอกกับมือครับ
ห้าดอกครับตัวต่อไปก็มังร้อนครับ
หนึ่งกับหลักเดียวกัน สอง
สองมา
สาม
สามดอกครับ
ดอกเองต้องไปย่างนะ
ตัวต่อไป
ต้องไปย่าง
กายก็เป็นยี่ครับสอง สาม สี่
จิกเปรี้ยวจิกเปรี้ยวสองสี่ดอกกับสี่ดอก
สี่ดอกครับเอาตัวต่อไป หนึ่ง สองดอกครับ ตัวต่อไปครับ ลี่
สอง
สองดอกครับ สามดอกครับ
กบหัวเราเลย จะเป็นที่ไม่เชื่อ
สี่ดอกครับ ตัวต่อไป
เร็ว ไม่เอา
ดอกเดียวครับผมตัวต่อไป
เราไปย่างเราไปย่างเลย เราไปย่างเราไปย่างเลยครับ
จังหวะทางนก
หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่งแบบนี้ ดอกเดียวกับมือ
ดอกเดียวตัวต่อไปครับ
เราไปย่าง เราไปย่าง
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ หนึ่งมาครับ
นับสอง
สองดอกครับ ตัวต่อไป
นี่แกกลัวหมดแล้ว
หนึ่งครับ
สอง
สอง
นี่แกกลัวหมดแล้ว
สองดอกกับ
สองดอก ตัวต่อไปครับ
ติดกับติด
มาแดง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  เฮ้ย เร็วแดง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 เร็ว
สอง
แดงแดง แดงแดง
ไป
รับ
สามดอก
ท่านที่ท่านลุก
สามดอกกับมือ
ตัวต่อไปครับ หนึ่งมา สองสาม ตัวต่อไปครับ
เร็ว หนึ่งไป
สิบโปกับสิบโป
เฮ้ย เฮ้ย
สองดอกครับ สองดอกครับผมตัวต่อไป
ก่อนกัน
จิกเปียก
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
ต้องมาย่างนะ จิกเปียกจิกเปียกเลยจิกเปียกเลยต้องมาย่าง โอ้หลักนิดเดียว ได้ดอกนึง
หนึ่งดอกครับตัวต่อไป
ยืนซ้ำได้ไปบ้าไปบ้าคำ
ไอ้จ้องครับ
ต้องมาย่างเลย ต้องมาย่างเลย ต้องมาย่างต้องมาย่าง
ยังไม่ได้ครับ
ต้องมาย่าง
ไม่ออกครับผม
มาเรียบร้อยประกัน
ตัวต่อไป
มันระแวงกรรมการ
หนึ่ง
ถ้าอยู่ตัวนี้นะมันน่าจะไหลอย่างนั้น
สอง สาม สามดอกครับ
โอ้ยเหมือนกัน
ตัวต่อไป หนึ่งมาครับ
สองสองเลย
สอง
ดีดีเฮ้ย สองดอก
สองดอกครับ ไว้ซักกับ
ต้องไป
หนึ่งมาแล้ว
ต้องเร็วเร็วต้อง
สอง
ตามเร็วตามเร็วยักษ์เลยวิกตามเร็วตามเร็วยิงวิกโหล สามสี่เร็วยิงวิกโหลยิงวิกตามตักยิงวิกโดนไปยิงวิก
สามดอกสามดอก
ยิงวิกโหลตีเร็วเร็วยิงวิก
สี่ติดปฏิติด
สี่ดอกครับตัวต่อไป
ย่างนะหนึ่ง เฮ้ย สอง
สอง สาม ตัวต่อไป
หนึ่งติด
หนึ่งมา
สองกับสอง
สอง
หน้าได้ด้วยยกก้อง
สาม
เลยไม่พ้น สี่
สี่
สี่ดอกกับ
สี่ดอกกับตัวต่อไป
นี่มันเจอเห็นสองตัว
หนึ่ง สอง สาม ต่อไปกับกองมิ้น สองมาสอง 3 4ตัวต่อไปครับ 1 2 3 3ดอกครับผม1ดอกมาครับ
มีแต่ช่องดอกไง เข้าเดียวเนาะ
3
มันเข้ามันเร็วเลยวะ
4 5 6 1ลิกจนแล้ว
โอเคโอเค
ลิกจนแล้วลิกจนแล้ว5ดอก ตีหนึ่งนะโอเคตีสองมาเลยนี่ตีสอง 4ดอก ได้การิกด้วยตัวนี้ได้ตีสองได้การิก4ดอกเจยกี่ดอกเลยเดี๋ยว เจย12นะ12ดอกกับผมไอ้ซักวันนี้ โบนัสโบนัสโบนัสโอเคโอเค ตีสามนะชื่อปืนเดียวตัวนี้เลยกุ้นตอง ขายจีพิงนะครับจีพิงโอเคเบอร์มาเลยเบอร์ก็วังมีน ควันใจสนามไปเลยวังนี้ เสียนมีนเสียนมีนกับผมโอเคตัวต่อไป ออกกองรักอีกตัว สองรางวัลเลยรางรักกว่าไปวันนี้โอเคครับผม เบอร์21กล้องกุกิต ไอลี่ไอลี่เจ้าหลีเจ้าหลีโอเค กวนใจกันโอเคก็ต่อไป ขายกอปันยี่ ไอตัวนี้ชื่อปื้อ ค็อกเทล ขายกอปันยี่นะครับนะ โอเคโอเคครับผม มาแล้วนะ